แต่ตอนนี้เป็นต้นไปถึงฉากอวสานการแสดง พบรักท่านกับพระเอกผู้นำทีมงานการแสดงครับ น้องสันยุ้งข้าวเรคคอร์ด รับบทบาทไปทางด้านสมพรเชิญรับชมครับท่าน ดาวตลกกบเคโลดาวตลก
น้องนาคนดีรักกับพี่อย่าไปรักใคร
น้องเบนครับดาวตลกยงยุทธลูกหยี
พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยรวนเรรักใครไม่เคยรวนเร น้องนาของพี่วันนี้ได้มาพบหน้า ควันเอ่ยควันตาพบหน้าอย่าทำรวนเร ฟันคนรักจริงรักกันและไม่เคยรักเร คบกับท่านว่าชื่นทุกครั้งทุกคืนไม่เคย รวนเร
พี่คน
ตบมือสักนิดสิครับ
รักใครไม่เคย
รักฟันคนหล่ออย่างพี่น้อยรักก็ได้ รักไม่ผูกใจสามวัยขวัญใจไม่เคย ฟันคนรักจริงรักกันและไม่ใช่รักเร่ คบกับท่านว่าชื่นทุกครั้งทุกคืนไม่เคยเกเร
คนดีรักพี่อย่าไปรักใคร พี่คนจริงใจรักใครไม่เคยรวนเลรักใครไม่เคยรวนเล
สามท่านเลยนะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวพิจิตรทุกท่านด้วยนะครับวัดสามง่ามคณะกรรมการด้วยนะครับสวัสดีฮะ
อ่ะขยับจังหวะกันสักนิดหนึ่ง
มา
มาเลยจ้า
มาแล้วสิเจ้าแม่จ๋าต้องฟันเขามาเมตตาสักหน่อยอย่าให้สักนั่งใจลอย
อย่าให้
แบงค์พันแบงค์ร้อยมาคอยคล้องคลอพูดเล่นแล้วบอกเป็นยังไงแม่ยกแม่ยายตันไม่เคยพอ แถวนี้และจะมีไม่นอ
แบบนี้จะมีไหม
แล้วให้ท่านรอแล้วก็นั่งตึง เออ เออเออเออ เออ โย
เอามาแลกกันสักนิดหนึ่ง
ยังไง
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบ ขึ้นรถแล้วผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
เอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสาม ผมชอบลงรถ
ผมชอบลงเรือ
ผมชอบลงรถ
เอาผมชอบลงเรือ
ผมชอบลงเหนือ
ผมชอบลงลิฟต์
เอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ยังไง
ผมช่วยคนจนแล้วผมช่วยคนรวยผมช่วยคนจน
ผมช่วยคนจนแล้วผมช่วยคนรวย
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์วายอายจังเลย
กระเทยแก่ซะแล้ว หัวหน้าร้องเลยหัวหน้า
น้องซันเลยยังไม่มีใครน้องซันเลยยังไม่มีใครก็ขาดคนดูแลหัวใจเป็นแฟนกันใหม่และแม่ขวัญยืน
สุดยอด โอ้ยจะยกมากเลย
ยังไง
ใช้น้ำหอมที่พรสวะเนี่ย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยถ้าท่านได้เงินแสนเงินหมื่น ผมขออวยพรกลับคืนผมขออวยพรกลับคืนให้รวยราบรื่นสดชื่นตลอดไป เออ
พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรขอเสียงให้น้องสันหน่อยเร็ว กราบแทบเท้าขอบคุณนะครับขอบคุณ
ตบมืออย่างนี้
แฟนคลับทุกๆสถานที่ด้วย
ตบมืออย่างนี้น่าจะได้สักคนละยี่สิบ
อ่า
รับอะไร
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตให้
นี่กูร้องกูเล่นกัน สนุกแทบตายมึงดูลูกกูนั่งเหมือนจะไปกันไม่รอด
มึงถามมันนี่มันตื่นหรือยังนะลูกมึงอะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ขอบคุณขอบคุณนะครับรางวัลที่ให้กับน้องสัน
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับ วันนี้ข้าวไข่เจียวไม่หมด
อ่ะ
ลิเกห้ามเลิกเสียอั้นสั่งมาปรบมือให้เสียอั้นครับพี่ครับ อ่า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณบ้านสันด้วยนะครับใกล้ๆก็มาเป็นกำลังใจกันขอบคุณพี่น้องชาวพิจิตร
ครับ
บ้านพี่ปุ๋ยบ้านน้องหมิวด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองเป็นที่เราได้มานะครับ
เสียอั้นโฆษณาให้แล้วนะแต่น่าจะแบงค์พันนะเสียอั้นเนี่ย
ขอบคุณครับ
บอกเสียอั้นโดยฉากนี้ออกกันสี่คนนะเสียอั้นนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเหมือนครั้งก่อนจะมีเป็นโดมใช่ไหมผมไม่เป็นเต็นท์น่าจะใช่นะผมมา
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณเสียออนด้วยนะฮะหายไม่สบายแล้วนะ ใจคอไม่ดีเลยกูเสียออนไม่สบาย
น้องซันน้องซันรับตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
พี่พี่กบไปไหนพี่กบ
ไม่รู้ว่าตอนออกแขกแฟนคลับของอาจารย์
พี่กบ พี่กบรับรางวัลด้วยครับพี่กบรับรางวัลด้วยพี่กบรับรางวัล
อ๋อ นึกว่าเขาไม่เห็นว่างานนี้กูมา
ให้แฟนคลับน้องหมิวไม่มาเหรอ
คือเรื่องของเรื่องคือสิบงานจะมาสักงาน
เสียเสียอั้น
ไม่ใช่
เสียเสียอั้นทำไปหมดยกไข่มาสองแผง
เขา เขาน้อง
น้องสาวบอกหายไปนานจนลืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเขาฝากอะไรห้าร้อยไปให้คนข้างหลัง
ขอบคุณมากครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับขอบพระคุณมาก
โอ้โหเสียอั้นเสียอั้นสั่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่
เสียอั้นสั่งมานี่ครับเสียอั้นปรบมือครับ
แม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยุทธ
เจ้าของไข่เจียว
ไอ้ยุทธ
นะ
ใครให้รางวัลมึง
เสียอั้น
ไหนดูได้อะไร
สองร้อย
อืมอันแค่นี้ใช่ไหม
มาจะมาจากอันแค่นี้หมดมุก
เดี๋ยวไอ้เนี่ยรางวัลไม่ใช่แทงหวย
ไม่รู้หรอกว่าชื่อเสียอันกูเรื่องของอันให้แค่นี้
ขอบคุณทางนะเจ้าภาพด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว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 
ซา
เฮ้ยอะไรล่ะ
ฮะ
อย่าเพิ่งร้อง
ทำไมอ่ะ
ไอ้จิ๊บหายถ้าไม่ได้ติดแบงค์เนี่ยกูว่าร้องว่ะ
ใจเย็นเดี๋ยวแม่เขาก็มาให้
ไอ้จิ๊บหายแล้วร้องจะเอาแมคโครตั้งสี่ร้อยห้าสิบ กูเติมน้ำมันมาจากอ่างทองเหลือตังค์อยู่แปดสิบบาท
วันนี้มาเล่นที่นี่เดี๋ยวใจดีคนละร้อยคนละร้อยเดี๋ยวก็ได้
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไปเก็บที่พี่เบนซ์พี่เบนซ์เขาใจดีเพราะว่าที่บ้านชอบเลี้ยงเด็ก โอเค
อ่าเด็กไปนู่นเขาเรียกแล้ว
เอาโน่นแม่ให้แล้วแม่ให้แล้วอุ้ยกูรอดแล้ว ไม่รู้เลยแม่ให้แล้ว
ไปลูกไปรับรางวัล
รางวัลกูรอดแล้ว
มึงบอกแม่เขายังแม่โคสี่ร้อยห้าสิบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เผื่อแฟนคลับใจดี
สั่น ไม้ คงคำขอ ขอบคุณ ได้พึ่งใบบุญ ทุกทุกบ้าน รักสั่นแบบนี้ นานนาน อย่าปล่อยให้สัน นั่งเศร้า ผมขอสัญญา จะไม่ยิง จะไม่ ทอดทิ้งเป็นทุกข์ รับ สันเป็นหลาน ให้สันเป็นลูก เข้าไป พันภูมิ พงเผ่า สันไม่งอแง take care นะครับ ก็อยู่ใน ระ ดับ ห้า ดาว
เป็นคำวอนกรสดจากน้องซันนะครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้
ฝากผลงานน้องซันไปด้วยนะครับเร็วๆนี้ทางช่องเจ็ดครับต้นเหนือเมฆครับ แล้วก็ทาง ช่องเวิร์คพอยต์ยี่สิบสาม
เออกราบเรียนบรรดาท่านผู้ชมที่มาชมการแสดงของน้องซันในที่ปราบปลื้มผลงานของน้องซันวันนี้มาพบตัวจริงเสียงจริงแล้ว
ครับ
ยืนทำไมกันครับเมื่อยการแสดงของเรายังอีกยาวนานเก้าอี้มีบริการนะครับตัวละตัวละห้าสิบบาทแต่เข้าใจว่าทำไมท่านไม่นั่งบางท่านอาจจะไม่ได้เตรียมปัจจัยมา
ครับผม
อ่า
อาจจะไม่ได้เงินนั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับเพราะว่าดาวตลกยงยุทธยุคหยีจ่ายหมดแล้วครับนั่งได้เลย
ครับ เดี๋ยวขอค้านข่าวครับถ้าไม่มีบุญวาสนาตูดก็ไม่สมควรจะนั่งนะ
สงสัยกูต้องเก็บรางวัลก่อนแล้วเดี๋ยวลามถึงกู
เงียบจะมาเกี่ยวกับกูยังไงเนี่ยนะ
ก็นั่นน่ะเลย
ครับ
แฟนๆหน่อยเอาใจแฟนคลับ
เอาใจครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุด
อะไรกัน
เล่นเป็นตัวอะไรน้องซันวันนี้
เป็นสมพรครับ
เป็นชาวบ้านชาวบ้าน
เป็น
อ่ะฮะ
แล้วมึงสองคนน่ะ
ชาวบ้าน
ก็เป็นเพื่อนมันไง
แล้วเป็นเฮียอะไรกูต้องนั่งข้างล่างเนี่ยมึงเป็นเจ้าหรือไง
ก็มึง
นั่งเป็นขี้ข้าเลยพวกมึงนี่แบบ
มึงไม่นั่งกับกูเองอ่ะ
กูไอเด็กเฮียอะไรก็นั่งเก่ง
เฮ้ยลูกไอ้ยุทธมันที่หมายเลยอ่ะร้องแล้วนะโอ้โห
อ่ะลูกยุทธเหรอ
ไอ้หนู เดี๋ยวพ่อบอกเจ๊ออนให้สี่ร้อยห้าสิบเพลงเดี๋ยวได้ลูก
วันนี้นะครับขอบคุณมาก
ฮะ
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพคุณแม่แล้วก็
ขอบคุณมาก
หลวงพ่อพระเจ้าวาด
ครับ
แห่งวัดสามงามนะครับเพราะว่ามาเจิมฉากใหม่ด้วยวันนี้น้องซันยุงข้าว
อ๋อ อ๋อขอบพระคุณมากนะครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยวันนี้ที่ ซื้อทำบุญถือว่าทำบุญดีกว่าเป็นปัจจัยให้กับทางวัดนะครับแล้วมาร่วมท่านใดที่ที่ยังยืนอยู่นะครับก็ถือว่าเราร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยครับมานั่งชมลิเกกันนะครับ
รู้สึกว่าปี
ครับผม
ปีที่แล้วเราก็มาทำการแสดงแต่ว่าโอ้โหยังดีมีเต็นท์ช่วยนะครับแต่ว่าบรรดาท่านผู้ชมก็แบบคือพูดง่ายๆคือให้การต้อนรับน้องซันเป็นอย่างดีฝนตกฟ้าร้องยังไงแฟนคลับนี่แน่นหนาหมดเลย
แต่กูว่าฝนตกคนเยอะกว่าวันนี้ทำไมบางกว่าวันฝนตก
เออนะกูก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
วันนั้นมีโดมไงแล้วก็
เออวันนั้นมีโดม
ใกล้กับงานประจำปีวัดด้วยแต่วันนี้มีคนจัดร่วมไปกับทางวัดถวายทางวัดด้วย
ครับผมครับผม ขอบคุณ ครับผม ขอบคุณอีกครั้งไปยังคณะแม่ครัวด้วยนะฮะมาทุกครั้งสองปีก็ใจดี
เป็นไงกับข้าวเป็นไง
กับข้าวอร่อยแกงมะเขืออร่อยมาก
สุดยอด
ชอบมากผัดวุ้นเส้น
อ่าฮะ
อร่อยมากเลยผัดวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้น
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่รู้แม่ครัวผัดยังไงหมูกระเด็นกระดอนเหลือแต่เส้นกับผัก
ช่วงนี้หมูมันแพง
นี่
กูต้องเลยไปกินไข่เจียวทางนู้น
มึง มึงพูดไปว่าบุญบาปอันนี้กูพูดแบบไม่อายเลยใครจะว่ากูตะกาตะกาม
อ่า อ่า
แกงคั่ว มึงเชื่อไหมกูกินทั้งหมดเจ็ดชามพูดแบบไม่อายเลยบอกตรงครับบอกตรงเดี๋ยวจะหาไม่เผื่อแผ่ศิลปินด้วยกัน
เฮ้ย ตะกากก็มึงอ่ะ
เหี้ยชามแค่เนี้ยมึงเห็นถ้วยใส่ข้าวไหมล่ะ มึงเห็นไหมตักสองคำอิ่มอ่ะมึงให้กูกินกี่ชาม
เขาชามเล็กเขาเลยหยิบถ้วยใหญ่อะ
พูดไม่คิด
หยิบถ้วยมาผิดไง
วัดนี้ถ้วยเขาแค่เนี้ย
เออ
ขอบคุณ แม่ที่มาเดี๋ยวก็เยี่ยวแตกหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขำจะขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด พี่คนที่เป็นโฆษกเมื่อตอนเย็นที่เขาโฆษณาลิเกน้องซันไปไหนแล้ว
จะอยู่ทำไมแล้วมาเย็นเขารอไปสามกลมครึ่งเลย
กูเห็นยืนถือไม้เดินทั่วหมดประกาศเปล่าเปล่า
ว่าไง
พูดเหมือนเชียร์กูสงสัยไง
สงสัยไงวะ
กูกูสงสัยว่าพี่ไอพี่เขาเชียร์กูหรือเขาอะไรกับกูเปล่า
เขานึกว่าเป็นมึงน้องซันนะสิ
แล้วกูเดินออกมากูก็แหวกฉากกูก็ดู
เออ
เฮ้ยอย่าบอกว่านี่น้องซันเนี่ยหน้าขนาดเนี้ยแม่งคนดู คนดูคงจะสยองกันทั้งวัด
ก็หน้าดีๆไม่ถูกก็มึงเอาหน้าเหี้ยผูกไปเขาก็ว่าสิ
แหมทำอย่างกับหน้ากูเหี้ยคนเดียวนะไอ้อะไรไส้
คนเห่าต้องมีหมามา
หมาเห่าต้องมีคนมาไอ้ควาย
เหรอ
พูดอย่างพูดไม่ถูกเลย
อีเหี้ยนี่เขาเอาชุดเหี้ยอะไรมาใส่เนี่ย
อ่ะกิโมโนไง
เหรอ
กิโมโน
ที่หมายแต่งตัวอย่างนั้นกะหรี่เขมร
แม่เหมือนจริงๆเหรอฮะจะไม่ได้ส่องกระจกเลยฉันออกมาเนี่ย
ยศเอาไปดูเอาไปดู
พี่ พี่เราแอบมาเดี๋ยวพ่อเขา มาหรอก
พ่อได้ยินพ่อหูหนวก
พ่อหูหนวก
พ่อหูหนวก ถ้าพ่อได้ยินพ่อออกมาก็ล้านเรื่องอะสิพ่อก็จะไม่ออก
โอเค
เออ
โอ้ เร็ว ไป ไป
จำได้ไหม
ไปอะไรอ่ะ ใช่
สายจิ๋มไง สายจิ๋มอ่ะ จำได้ใช่ไหม
เออใคร
กูเมียพวกมึงชาวคณะไงควาย
ยิบหายต้องเอามานะ
ไอ้ที่ไปมางานแรกเลยเป็นเมียพวกกูเลยเหรอ
หยุด
ฮะ
งานนี้ต้องเอามันมานะโทรมาบอกกูงานนี้ยังไงก็ต้องมา
ทำไม ทำไมอ่ะ
เพราะเมียวันลบเขา
นี่คนลบล่อตูดมึงแล้วเนี่ย
ไอ้ควายกูเป็นเมียชาวคณะมึงจำกูไม่ได้เหรอ
ผู้ชมครับฝากไว้ด้วยน้องกิวซี่นะฮะแฟนคลับทุกท่านฝากไว้ด้วย
สวัสดีค่ะ โอ้ยท่านจำไม่ได้นะ
เอาเขาจำไม่ได้
หนุ่มไข่ของไม้ทองคำเก้านะคะแม่แม่
แข่งไปทองคำเก้าครับ
แม่แม่จำหนูได้ไหม
วันนั้นฝนตกไฟดับทั้งประเทศเลย ไม่มีใครดูอีที่นี่เลยครับ
หยุด
ฮะ
ดูไอ้เหี้ยนี่เขาแต่งตัวแล้วใครจะดูเล่นเนี่ย
พี่กบ พี่กบ
ไอ้ควาย
กางเกงไปไหนเนี่ย
มึงมึงมึงไม่ต้องมาจี้จุด
ทำไม
มึงคิดว่ากูไม่อายไง
ก็
และที่ผ่านไม่ได้มาตั้งสิบกว่างาน
เออ
กูก็ซักชุดไงมางานนานๆมาทีชุดจะได้หอมไอ้เหี้ยหยิบแต่เสื้อมาลืมเกง
เออ
ไอ้ควาย นี่มึงเป็นผัวกูไม่ใช่เหรอเนี่ยมึงแต่งตัวนี้แล้วใครก็จะดูกูเล่นนะฮะ
อีเวนก็กูเห็นมึงฉากออกฉากแรกแล้วกูที่มึงแต่งตัวจังไรแค่ไหนอะแล้วกูเล่นคู่กับมึงจะให้กูเรียบร้อยไง
ก็ชายนี่กูเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่ไอ้
ผู้ชายผู้ชายที่อะไรใส่ถุงน่อง
ไอ้
กูจ่ายยุคใหม่ค่ะเขาเนียน
ไอ้ยุทธ
นะ
มึงไม่คู่ควรกับมันหรอก
อะไร
อีเฮียนี่ต้องกู
อาจารย์เอาเลยอาจารย์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ฮะ
กูร้อนอ๋อถอดชุดแม่เชื่อไหมหนาวอยู่สามวันจริงๆฉันมาเนี่ยอันนี้ฉันพูดโกงๆนะไม่โกหกตอแหลนะแม่ฉันเตรียมผ้าห่มหมอนเหมือนมาเต็มรถเลยพัดลมพัดลมยกลงบ้านแม่งหมดเลย
เหรอ เออ ว่า เออ พูดพูดง่ายคือมันเข้าเขตเหนือเหมือนกันไง
เออมัน มันพิจิตรอะกูก็ต้องคิดว่ามันหนาวพอมานั่งแต่งหน้าโอ้โหเหงื่อแตก
เออใช่ใช่
หนาวอยู่สามวันโอ้ยร้อนร้อนเหลือ
โอ้โห
เข้ามาได้
เกินกู
เดี๋ยวมันก็
ไงวะ
ไม่ไหว
มาอีกอากาศมันก็อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงก็อย่าไปใส่เสื้อที่มันอก
โอ้ยอีเหี้ยสรรหาชุด อีชิบหาย
วายทำไมกูใส่ชุดนี้กูผิดตรงไหนอะพยาบาลอะ
ชิบหาย
อายุกูผิดตรงไหน
มันเห็นว่ากูชอบดูหนังญี่ปุ่นไง
ไม่พยาบาลนะกูรู้
แล้วไงอะ
อีเหี้ยไข่ออก
มึงไม่ดูหน้ากูล่ะหน้ากูก็สวยเนี่ย
เขาผู้หญิงเขามีมดลูกเรียกไข่อีเวน
กูไม่รู้ว่าไข่มึงหรือไข่เจียวเลยเนี่ย
ไอ้ควายที่นี่ห้องน้ำหาเยี่ยวก็ไกลเหลือเกิน
นี่
กูเดินไปใครจะจับกูไปลุมโทรมในห้องน้ำนั่นน่ะ
มึงจะใส่ชุดนี้ไปใช่อีเวนแต่พวกก็มันไม่กล้าหรอก
เออมึง ค่ะ เพราะอะไรอ่ะ
หายรองเท้ามึงก็เตะก้านคอน็อกเลยนะ น่ารักนะเนี่ย จริตผู้หญิงก็ต้องมีจริตจักร้านไงเวลาโดนผู้ชายจีบ สวยจังเลย จริตเล็กๆน้อยๆของคนน่ารัก ชื่ออะไรจ๊ะที่รัก เออเอาเอาแค่จริตพอไม่ต้องตอแหล แล้วมาคัดส้นตีนอะไรข้างหน้าอย่างเงี้ยเฮ้ยน่าเกลียดนี่มึงรู้ไหมว่าลิเกที่เนี่ยเขาจะแยะดงลิเกเลยสะพานหินพิจิตรเนี่ยแล้วเราลิเกมาใหม่เนี่ยขายหน้าน้องสันเขาไหมมึงทำอะไรมาเกาอาหารข้างหน้าเนี่ย
ไอ้กู
ไปไปเกาหลัง
ฮะ
เกาหลังนู่น
เอาละ
เออ
ยังไม่บอกล่ะ
เวท กูหมายความไปเข้านู่นเข้านู่นหลังชาติ
ก็กูคันตรงนี้จะให้กูไปเกาข้างหลังได้ไงอ่ะมึงก็บอกที่เหรอคิวไม่ต้องเกากูมีวิธีของกู
เออเหรอ
กูไม่เกาก็ได้กูกูใช้เหน็บเอาก็ได้เหน็บ
เออ เออ ดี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 เป็นไรไส้เดี๋ยวยางหลุดถ้ายางหลุดมาแล้วดีดโป๊ะมาคนดูตกใจนะมึง
ไม่มีค่ะหนูผ่านแล้ว
เอาแล้วครับ
น้องสาวจ้า
กระเทยจะล่อตุ๊ดกันแล้วคืนนี้
ใครพูดวะ
แต่งตัวเหมือนกันด้วยเขาเป็นผู้ชายแท้นะควาย
ใคร แม่งโคตรเกลียดเลยมึงรู้ไหมแค่กูเล่นกับมึงกูขืนใจแค่ไหน
ทำไมอ่ะ
เออ
กูบอกลบแล้วนะ
อ่า
ลิเกอะไรไม่ว่าการแสดงศิลปินด้วยกันกูไม่ดูถูกเหยียดหยาม
เออ
แต่ถ้าเกิดว่ากูมานะขอนำตัวอย่างน้องฟุกน้องแฟนเขาไม่เคยให้กูคู่เลย
เออ
บอกตรงว่ากูไม่ชอบคู่กับคนพวกนี้
ทำไมอ่ะ
ไปชอบเพศอย่างนี้
กูเกลียดมาก
โอ้โห
กูเล่นไม่ออกบอกตรง
มีบูลลี่หรือเปล่าเนี่ย
เออบุรีเปล่า
เออ
แต่ด้วยน้องซัน
ครับ
อาจะตั้งใจเล่นเต็มที่เพื่อผลงานของ
อ่า
โอ๊ยควายไม่ใช่คณะน้องตาลกูไม่มาเล่นหรอกเนี่ย
อา ทำไม
กูให้เกียรติน้องตาลนะกูรักเขาเนี่ยกูรักมานานแล้ว
มึงรักน้องซันหรือหรือมึงได้ตลก
เออ ไว้
น้องซันไม่รู้เรื่องเลยตอนมึงหิ้วกระเป๋าขึ้นมาน้องซันถามอ้าวพี่คิวมาด้วยเหรอเขายังไม่รู้เรื่องเลยว่าพ่อหามึงมา
กูเฟซบุ๊กคุยกับพ่อลบ
ฮะ
มึงอย่าพูดดังสิเรื่องกูไม่เคยบอกใครสองทีเอง
ทำไม ไม่ เป็นไรไอ้สองทีนั่นคืออะไรพวกมึงมึงเคลียร์
ไม่กูคุยกับเขาสองทีเขาก็หากูเลย
เขาเรียกคุยสองหนสองครั้ง
คุยสองหนสองครั้งเออกูว่าที่กูมา
อ๋อเขาเห็นผลงานมึงอยู่
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรวะ
กูไม่มีงาน
ตกงานพูดง่าย
ตกงานกูเลยมา
โอ้ยอีเหี้ย ชื่ออะไรจ๊ะ
หนู
พ่อกับอากบเลยไม่มีงานสามเสียงเข้ามา อยู่ด้วยกันได้เกี่ยวเลยชอบ
เอออยู่ด้วยกันได้
ผมชอบดู
เออ
จริงไหม
ครับ
งานอยู่สองวันไม่งั้นไปขนาดนี้กูไม่มาหรอก
อยากอยากให้พี่มาทุกงานไหม
อยากมาครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาว่างเปล่าเขามีสามเสียงก็ทิ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาคิวก็ถามว่าอยากให้พี่คิวมากับน้องสันทุกงานไหม
เอออยากให้มาไหม
ครับมามาเดี๋ยว
ดันดันพี่เขาเวิร์กพอยต์หน่อย
โอเคอ่ะเกี่ยวเลยดีกว่า
นี่มึงตกไปสองรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
กูตกมา
มึงยังจะหน้าด้านไปแข่งรอบสามอีกเหรอ
กูไม่เห็นหรอกกูจะไปแข่งทุกสี่ห้ารอบ
ที่ผายไปทุกช่องกูเห็นมึงชนะสักช่องไหม
ไม่เคย
คิวยังจะหน้าด้านไปอีก
ไอ้เหี้ยเริ่มพูดมา
ชื่ออะไรจ๊ะที่รัก
หนูเหรอคะ
จ๋า
หนูจะเตะกันแล้วหนูชื่อว่าเอิญฮีเมนฮืนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ฮีเมนฮืน
อืมตอนแรกกูก็นึกว่ากลิ่นไม้หรือกลิ่นปากกูเองอ๋อที่แท้กลิ่นชื่อมึง
ชื่อหนูค่ะเป็นชื่อแบบลูกครึ่งค่ะ
อืม ของจองกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
เห็นพี่แต่งชุดไทยๆอย่างนี้ลองแต่งตัวสไตล์นี้เข้ากับชื่อ
สไตล์นี้เลยพี่ชื่อ
ชอนชัยฮี
แน่ใจนะ
จ้ะ
มาจากกรุงเทพเลยนะพี่จะชอนเหรอ
อืมไม่แน่นะจะลองไหมล่ะเหมือนเหมือนไข่ควงอ่ะพี่ไข่ควงเคยเห็นไข่ควงมั้ย
น่าเกลียด โอ้ยได้ น่าเกลียดไอ้ที่แต่งตัวจังไรมากเลยอะ
มึงแต่งตัวดีนี่อีเหี้ย
เป็นโจ๊กที่แบบสกปรกนะแม่จริงๆเขาไม่ใช่คนสกปรกนะแม่
ตัวกระโปรงเหี้ยกูโกนหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่ใช่โจ๊กสกปรกแต่เขาสามารถแต่งสกปรกให้สกปรกได้นะแม่จริงๆ
ยังไง กูจะงงดีไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เออไม่ต้องงง
ค่ะ
พี่อยากจะ
ร้องเพลง
ออกมาจากคำพูดมันก็มันเขิน
ใช่ไหมรู้อยู่ผู้ชายสมัยเนี้ย
มองตรงนะพี่เป็นคนที่ไม่เคยหยิกครับ
ใช่ไหมรู้
เวลาเจอคนน่ารักครับอยากจะเอ่ยปาก
โอ้ยไอ้เหี้ยร้อง ร้องสักทีเร็วๆที่รัก
แต่มันไม่กล้าไงได้ไหม
ได้ พี่พี่พี่ร้องมาเป็นเสียงเพลงก็ได้ร้องให้หนูเลย
อ๋อ โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปมึงก็เป็นกระเทย พ่อแม่มึงอยู่ไหม ไม่น่าให้เกิด
เลย
มันโคตรตามเชย หน้าด้านอีช้างตกมัน
อย่ามาทำปากดีหน้ามึงนี้ก็เหมือนปลาบู หำมึงสั้นจู่ๆมองดูเหมือนลูกไข่ดัน ปัดโถไอ้ควายไอ้ควายมึงลองออกตรงนั้น มึงกูเลิกกัน วันเนี้ยไอ้หน้าส้นตีน
พี่ไม่เคยมีเมีย
ไม่ต้องรู้กูไม่เอา
ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์
ก็เพราะมึงเป็นตุ๊ด ชอบผู้ชายมึงไม่ชอบผู้หญิง เฮ้ยอะไรเฮ้ย
มึงเป็นอะไรอีกจบฮะ เออเออเออมึงเป็นอะไรอีกจบตบกูไหมล่ะฮะมึงตบกูไหมฮะมึงตบกูไหมอีกจบ ฮะ
อ่ะอีเหี้ยอยู่ดีๆท้าตบกันแม่มซะแล้ว
ฮะ แล้วมึงบอกเป็นผู้ชายไงฮะ ฮะ กูเห็นนะเมื่อเย็นนะมึงไปขอเบอร์มือเปิงนะกูเห็นนะไอ้ควาย ฮะ
แล้วอื้อหือใส่กูเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ชิบหายมึงรู้ไหมเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาถ่ายทอดสด
เอาเถอะ
ถ่ายทอดสด
เออ
จริงๆแล้ววันนี้ เอฟ ซี กูมากูบอกเลยว่า ให้มากันเยอะๆนะ
เออ
ถ้าใครที่เชียร์กบเคโรเพราะแฟนคลับน้องหมิงแฟนคลับปุยปิยนุชมาเยอะมาก
เออ เออแล้วไง
กูกะจะมาเกทับ
แล้วเป็นไง
มาไม่ได้ รถหกล้อคว่ำ กูมาเป็นรถหกล้อเลย
ไม่กู
แล้วนี่ถ้าเกิดเขาอยู่เขาดูมึงมาพูดกูเป็นต้นเนี่ย
เออ
กลับไปเขาจะช่วยเหลือกูไหม
เขารู้ตั้งแต่มึงใส่ถุงน่องเดินออกมาแล้วอีกบ
เหรอ
เป็นใครใครก็รู้
งั้นนี่เราพังจะชวนดูลิเกที่ไหนไม่เคยมากับกูเลย
ก็
เขารู้แล้วเหรอ
รู้แล้วว่ามึงเป็นตุ๊ดอ่ะ
เหี้ยเอ้ยเป็นกะหรี่เหมือนเดิมดีกว่า
มีใครอีกไหม
ฮะ
มีใครอีกไหม
เมื่อกี้แม่เอาของมาเห็นน้องคิวแต่งตัวแบบเนี้ยเขาเขานึกถึงคุณจ๊ะคันหูเลยร้องเพลงคันหูได้ไหม